เพราะว่าเรซินบางตัวนะครับ พวกงานบางงานนี่จากราคา 2-3 หมื่นนี่ขึ้นเป็นแสนก็มีนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นทุกตัวนะฮะที่แบบว่าคุณเก็บแล้วราคาแม่งก็โอ้ขึ้นเลย 4-5 เท่า สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึง EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาพูด topic เกี่ยวกับคนที่อยากจะเริ่มสะสมแล้วก็ไม่รู้จะสะสมแนวไหนดี วันนี้ผมก็เลยเอามาให้เลือก 2 แบบนะครับ ก็คือแบบแรกงานกล่อง PVC กับแบบเรซินนะฮะ เรียกได้ว่าคนละแนวเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า แบบไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ผมจะพยายามพูดให้เป็นแบบว่าไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มี 5 ข้อด้วยกันนะครับ ที่จะมาเปรียบเทียบกัน ก็เริ่มเลยครับ ก่อนจะพูดถึงข้อแรกนะครับ ผมขอพูดถึงงานกล่อง PVC ก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงงานเรซินต่อนะฮะ ข้อแรกนะครับ ราคาครับ ถ้าเป็นฝั่ง PVC ผมจะรู้สึกว่าราคามันจะเป็นมีเรทราคาตั้งแต่น้อยจนไปถึงมาก ก็คือเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่า แต่ถ้างานเรซินนี้ก็คือเรทก็ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงอยู่เหมือนกัน ก็จะมีค่ายที่ราคาน้อยก็คือเป็นหลักพันครับ แล้วก็จนไปถึงสูงมากๆเนี่ย ขึ้นหลักแสนถ้าเทียบราคาผมมองว่าสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นแล้วไม่เจ็บตัว ผม แนะนำว่าให้ลองเป็นงาน PVC ก่อน แต่ว่าถ้าใครมองว่าอยากเริ่มเรซินเลย อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ไปที่ข้อ 2 ครับก็คือการจัดเก็บสำหรับ PVC การจัดเก็บก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเวลาเราจะสะสมของสะสมพวกนี้เราต้องมีการเก็บรักษาที่ค่อนข้างที่จะ จุกจิกและกันจุกจิกนิดนึงครับ อย่างเช่นสมมติว่าคุณจะเก็บงานเนี้ยคุณก็ต้องเก็บกล่องมันด้วยเพื่อที่จะแบบว่าในอนาคตคุณอาจจะต้อง มีปัญหาทางด้านการเงินแล้วคุณก็ต้องขาย คุณจะต้องเก็บกล่องไว้ ส่งต่อให้นักสะสมคนอื่นนะครับ ถ้ามาในเรซินเนี่ยคุณก็ต้องเก็บกล่องสะสมเหมือนกัน ซึ่งกล่องมันจะคนละไซส์เลยครับ ไซส์เรียกได้ว่า หลายๆคนถ้าสะสมงานเรซินเนี่ยต้องเช่าห้องเพื่อที่จะเก็บรักษากล่องไว้เลยนะครับ อยู่ที่ว่าคุณมีพื้นที่ในการจัดเก็บของมากน้อยแค่ไหนด้วยอันนี้ถามว่าคุณจะไม่เก็บกล่องมันได้ไหมได้ครับ ถ้าคุณไม่ได้ ถ้าคุณ confirm แน่ใจเลยว่าคุณจะไม่คิดจะขายมัน คุณก็ไม่มีความจำเป็นต้องเก็บครับ แต่สำหรับผมแล้วถึงผมจะไม่ได้คิดจะขายอะไร ผมก็เก็บมันไว้ครับ ถ้าคุณมองขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นว่า มีกล่องมากมายนะครับ แล้วก็ที่จริงผมมีเก็บอยู่หลังบ้านอีกนะฮะ ก็ต่อที่ข้อ3นะครับ ก็คือเรื่องของ พูดว่าอะไรดี รายละเอียดงานแล้วกันครับ ก็ PVC ก็งานหลังๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าทำ รายละเอียดมาค่อนข้างที่จะคมชัดนะฮะแล้วก็สีเสืออะไรก็โอเคครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของการเก็บรักษาระยะยาวนิดนึงสมมติว่าคุณพื้นที่การสะสมของคุณอ่ะมันค่อนข้างร้อนอันเนี้ยมันอาจจะทำให้ งานพวกเนี้ยเหนียวหรือว่าหดตัวครับหดตัวก็จะอาจจะแบบว่ามันจะเอ็นมาด้านหน้านิดนึงอันนี้จะมีปัญหาเยอะใน งานสะสมพวกนี้เอ็นบ้างเหนียวบ้างอะไรเงี้ยครับส่วนมาด้านเรซินครับเรซินนี่ค่อนข้างการันตีเลยว่าถ้ารายละเอียดเอามาเทียบกับงานกล่องพวกนี้นะฮะก็ สำหรับผมนะผมว่ามันกินขาดเลยแบบ โอ้ของจริงอ่ะมันเกินคำว่าสวยอ่ะคือมันแบบว่ามันแทบจะเป็นเหมือนพวกของตกแต่งบ้านอ่ะแต่ก็ถามว่ามันก็แล้วแต่ค่ายอีกว่าค่ายไหนทำมาดีไม่ดีอย่างนี้เรื่องรายละเอียดการปั้นการลงสี อันเนี้ยความคมชัดก็แล้วแต่ค่ายเหมือนกันแต่ถ้าเรื่องระยะยาวนี่อันนี้คือ10 ปีก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าคุณไม่ได้ทำมันตกถ้างานเรซินนี่เสี่ยงแตกเลยนะครับแต่ถ้างาน PVC ถ้ามันตกเนี่ยโอกาสแตกค่อนข้างน้อยครับมันจะเป็นเรื่องของการถลอกหรือว่าการผิดรูปเล็กน้อยอะไรประมาณนี้มากกว่าข้อ4ครับเป็นเรื่องที่คนค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่านักทำกำไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลียดคำนี้ครับก็คือเรื่อง Reproduct ครับก็คือ สมมติว่าตัวเนี้ยผลิตมาในปี 2017 แล้วก็พอเวลานานไปมันหายากมันก็จะ ราคาค่อนข้างที่จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามีการ Reproduct กลับมา อันเนี้ยราคาก็จะตกมาที่ณวันแรกของการขายนะครับเพราะว่าก็บริษัทมันทำมาใหม่เนี่ยมันคือ อันเดิมเหมือนเดิมผลงานชิ้นเดิมนะครับแต่ถามว่าพูดถึงงาน Reproduct ส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนิดหน่อยแบบสมมติว่าดูตัวนี้ก็ได้อันนี้คือโกคูแบ็กซูเปอร์ไซย่าโรเซ่นะครับคือก่อนหน้านี้ราคามันขึ้นไปแล้วแล้วมันก็มีการ reproduct มาซึ่งถ้าดูเคสต่อเคสคุณจะเห็นว่ามันแบบว่า เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะฮะแต่ถ้าดูแบบละเอียดจริงๆคุณจะเห็นสีผมแล้วก็ตรงผ้าคาดเอวครับว่ามันจะจางลงอันเนี้ยก็เป็นเรื่องดุลยพินิจของแต่ละคนอยู่ว่าอันไหนสวยกว่ากัน แต่คนส่วนใหญ่ก็จะโดยณปกติแล้วอ่ะอันที่ออกมาล็อตแรกค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมากกว่าเหมือนมันทำมาแบบว่าเหมือน reproduct คนมองค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนการลดต้นทุนที่มาผลิตใหม่มากกว่า ส่วนเรซินถ้าเป็นเรซินที่มีลิขสิทธิ์อันนี้การันตี 100% เลยว่าไม่มีการ reproduct อย่างแน่นอนก็คือมันจะเป็น limited ก็ limited เลยเพราะว่าการผลิตของ งานเรซิ่นเนี่ยมันจะการันตีเลยว่าผลิตมากี่ชิ้นนะฮะอย่างเช่นตัวเนี้ยตัวที่ผมสะสมอ่ะมันจะผลิตมา 4,500 ชิ้นแล้วมันก็จะบอกเลยว่าตัวที่ผมได้เนี่ยมันคือตัวที่เท่าไหร่ของผมนี่ตัวที่ 4,088 นะครับถ้ากลัวการเรื่อง reproduct หรืออยากเก็บไว้แล้วก็เผื่อแบบว่าทำกำไรอะไรเงี้ยผมมองว่าไปเรซิ่นครับเพราะว่าเรซิ่นบางตัวนะครับพวกงานบางงานนี่จากราคา 2-3 หมื่นนี่ขึ้นเป็นแสนก็มีนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นทุกตัวนะฮะที่แบบว่าคุณเก็บแล้วราคาแม่งก็โอ้ขึ้นเลย 4-5 เท่ามันยากครับ ถ้าพูดตรงๆคือมันยากแต่ถามว่าความเป็นไปได้มันก็ยังมีครับฉะนั้นเราก็มาที่ข้อ5นะฮะก็คือเรื่องของความ to the moon นั่นเองครับ สำหรับคนที่ อยากเก็บสะสมแล้วก็มีความคาดหวังว่าราคาในอนาคตมันจะ ทำกำไรให้กับคุณได้ผมมองว่า2อย่างเนี่ยมีโอกาสในรูปแบบที่แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ถามว่ามันมีโอกาสทั้งคู่ครับถ้าคุณไปถามใครว่าเริ่มสะสมแบบไหนดีเขาจะบอกเลยว่า เลือกตามที่คุณชอบครับถ้าต่อให้คุณซื้อมาแล้วแล้วมัน ราคาลงหรือว่ามัน อะไรยังไงก็คืออย่างน้อยคุณมีความชอบที่จะเก็บสะสมมันมากกว่า คุณจะได้ไม่ต้องมาเสียดายว่าไม่น่าซื้อตัวนี้เลยเพราะว่าคุณแค่หวังกำไรกับมันถ้าสมมติว่าคุณซื้อแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณชอบมันด้วยแล้วก็พอวันหนึ่งมันทำกำไรให้คุณได้คุณก็พิจารณาได้ครับว่าคุณอยากเก็บต่อหรือว่าขายมันเพื่อทำกำไร ก็หมดกันกับ EP 2 นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนบางคนที่อยากเริ่มสะสมแล้วก็ไม่รู้จะไปแนวไหนดีขอบอกก่อนว่าสินค้าพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของการทำกำไรนี่ผมบอกเลยว่า <laughs> ยิ่งกว่าเหรียญคริปโตฮะคาดหวังมันได้แต่ ผมมองว่าลงเป็นเงินที่แบบว่าเอาไว้ใช้กับสินค้าฟุ่มเฟือยครับไม่ใช่เงินที่เอาไว้ลงทุนทำกำไรขนาดนั้นนะครับถามว่าวงการเนี่ยมันก็มีคนที่เก่งจริงๆขนาดที่แบบว่าก็คือเขาสามารถมองออกเลยครับว่าอันไหนทำกำไรได้ไม่ได้อันไหนเขาชอบเขาเก็บแล้วเขาก็ทำกำไรได้เรื่อยๆอันเนี้ยมันมีจริงๆซึ่งคนคนนั้นไม่ใช่ผมหมดเพียงเท่านี้ครับก็ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ EP ต่อไปจะมาพูดถึงอะไรก็รอดูกันนะครับ วันนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ